สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หัวข้อนี้คือข้อความจากจิตวิญญาณของคุณ มาดูกันนะว่าจิตวิญญาณเบื้องลึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อยากบอกอยากสื่อสาร หรืออยากจะแนะนำอะไร ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้รู้ในช่วงนี้จังหวะนี้เวลานี้เลยนะคะ มาดูกัน ขอพลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กันนะคะ <coughs> สิงห์เจ้าป่านะ มาดูซิว่าจิตวิญญาณเบื้องลึกของคุณเนี่ยเขาอยากจะบอกอยากตักเตือนหรือจะชี้แนะแนะนำอะไรให้กับชีวิตของคุณบ้างในช่วงนี้เลยนะคะ <coughs> มาดูกัน ใบแรกนะคะ ลูกรักพระแม่ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ อ่า รุมเร้านะ <coughs> The แบก <laughs> ชาวสิงห์นะคะ แล้วก็ผู้เป็นพ่อ แล้วก็เป็นผู้ถูกรัก อ่า โอเค มาดูกัน ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ใบแรกขึ้นมานะ ก็บ่งบอกเลยว่าเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าจริงๆแล้วคุณเป็น คุณเป็นที่รักนั่นแหละ คุณเป็นที่รักของทุกๆคนนะ ที่รักของคนรอบข้างข้างแบบนี้เป็นต้น หรือจะเรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยก็ได้นะคะ เรียกว่าไปไหนมาไหนมีแต่คนรักอ่ะ มันเป็นในลักษณะนั้นเลย มันมีแต่คนเอ็นดูคุณแบบนี้ก็ได้แม้แต่กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เอ็นดูคุณ นะคะ อันนี้แม่น เอ่อ แน่นอนอยู่แล้วล่ะว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ความเมตตา นะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความเมตตาด้วยก็ได้นะ ชาวราศีสิงห์น่ะ เลยทำให้เป็นที่รักของทุกคน แล้วก็ทำให้ทุกๆคนนะเมตตาคุณนะคะ เป็นคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ สนับสนุนส่งเสริม มันจะเป็นแบบนี้ แต่ถามว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ย ต่อให้เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเป็นลูกรักของผู้หลักผู้ใหญ่ใดๆก็ตามนะ ตัวคุณเองก็ยังคงมีวิบากกรรมเนอะ สิงห์น่าจะเป็นอะไรที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย สิงห์เจ้าป่านะ เพราะฉะนั้นเจ้าป่าก็บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ ที่คุณจะต้องดูแลลูกสมุนนะเนาะ นะ สัตว์ป่าทั้งหลายแบบเนี้ยนะคะ สิงห์ก็คือเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์น่ะจะแบกรับภาระ ของคนในบ้านหรือแบกรับภาระของกิจการงานคนรอบข้างใดๆก็ตามแต่มักจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของสุขภาพและการเจ็บป่วยด้วยนะสำหรับช่วงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะ อืม บางคนนะเป็นรับหน้าที่เป็นภาระแบบแบกทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าผ่อนบ้านเช่าบ้านค่าบ้านค่ารถค่าเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูลูกเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะนั้นได้เลยนะแต่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะมีข้อดีในลักษณะตรงนี้นะว่ามันเหมือนกับว่าถ้ายิ่งคุณมีเมตตามาก ยิ่งคุณให้มาก ยิ่งคุณเสียสละมาก เวลาคุณเจอความรักคุณจะเจอความรักที่ดีนะ อืม คุณจะเจอความรักที่ดี ความรักที่อบอุ่นนะคะ โดยเฉพาะถ้าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นผู้หญิง คุณจะเจอความรักที่เหมือนพ่อ เขาจะเข้ามาดูแลคุณเหมือนเด็กน้อยเลย เขาจะเข้ามา support เขาจะเข้ามาแบบดูแลคุณเอาใจใส่คุณนะเออ มันเป็นในลักษณะนั้นได้ด้วยนะคะ <coughs> แต่ถ้าชาวสิงห์เป็นผู้ชายคุณจะเป็นผู้ชายที่อบอุ่นให้กับครอบครัวมากๆเลยทีเดียว เออ อาจจะเป็นพ่อแบบเขาเรียกอะไรนะ รักลูกอะนะ แต่บางทีอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวได้นะ <laughs> ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เออ ก็เป็นแบบนั้น เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ จิตวิญญาณเบื้องลึกของคุณอยากสื่ออยากบอกอะไรให้กับคุณอีกนะคะ มาดูกัน พอบอกว่าลูกรักพระแม่ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกเลย <laughs> อ่ะมาดูกันนะคะ ส่วนใหญ่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ อืม โอ้ ญาณทิพย์มาเลยนะคะ บอกแล้วว่าสื่อได้นี่ศิษย์มีครู จินตนาการสุดยอดมากๆนะคะ แล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งอ่ะสิงห์ต้องระวังแล้วก็ลงแรง <coughs> ระวังมีปากมีเสียงกับโดยเฉพาะบุคคลที่เป็นพ่อ <laughs> เป็นพ่อเป็นใครก็ได้แหละสามีภรรยาคนรอบตัวนะคะเอ่อค่อนข้างอารมณ์แรงนิดนึง อืม ไม่เป็นไร มาดูกัน ชาวราศี <coughs> ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มักจะมีในเรื่องของ sixth sense ที่แรง มีตาปัญญา มีปัญญาญาณเกิดขึ้น มักจะสัมผัสอะไรได้ โดยเฉพาะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่ฝึกในเรื่องของการภาวนา ไม่ว่าจะเป็นสภาสมาธิภาวนา วิปัสสนากรรมฐานใดๆก็ตามนะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มักจะมีในเรื่องของญาณปัญญาในการสื่อจิตได้ แล้วคุณเองนะเป็นคนที่มีครู เป็นคนที่มีครูอาจารย์ติดตัวมาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณที่คุณฝึกทางด้านนี้คุณจะไปได้เร็ว อืม บอกเลยว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ถ้ามาฝึกในเรื่องของการเจริญภาวนา เจริญวิปัสสนากรรมฐานคุณจะไปได้เร็วมากๆ สภาวะธรรมของคุณน่ะ คุณมีครูคอยชี้แนะแนะนำอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังนะคะ อยู่ในจิตวิญญาณของคุณ บางทีคุณอาจจะรู้หรือคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ แต่มันเป็นลักษณะนั้น เขาจะคอยชี้แนะความสำเร็จ ชี้แนะ เอ่อ เส้นทางการเดินให้กับคุณ มันเป็นลักษณะเนี้ย บางทีคุณอาจจะแปลกใจ เฮ้ย ฉันทำได้ยังไงอะอะไรแบบเนี้ย เออ มาจุดนี้ได้ยังไง เดินมาได้ยังไง รู้ได้ยังไงว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วมันเป็นไปเองเนี่ย มันจะเกิดขึ้นในลักษณะนั้นได้เลย โดยที่บางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่า เฮ้ย มัน คุณทำได้ยังไง คุณ คุณรู้ว่าทำไมว่าต้องเดินแบบนี้ต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เป็นในลักษณะนั้นนะคะ อืม เป็นในลักษณะนั้น โอเค มาดูกันต่อนะ ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ การทะเลาะเบาะแว้งแบบนี้เป็นต้นการมีปากมีเสียงนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากเอ่อจิตวิญญาณขอโทษนะคะ จิตวิญญาณอยากจะเตือนนั่นแหละนะจิตวิญญาณของคุณเองนะ เพราะดูลักษณะแล้วก็ไม่ได้ใช่จะยอมใครนะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ อีโก้ค่อนข้างสูงอยู่ด้วยนะ อืม <coughs> มาดูต่อนะคะ สิงห์เนี่ยจะเรียนอะไรมักจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าเพื่อน แล้วก็เรียนรู้ได้เร็วกว่าเพื่อนนะคะ เพราะว่ามีครูบาอาจารย์ติดตัวมานะ มันเป็นลักษณะนั้นนะคะ จริงๆไม่เฉพาะว่าคุณจะต้องเรียนทางสายจิตวิญญาณอย่างเดียวนะ คุณเรียนทางด้านทางโลกนี่แหละนะ คุณก็จะคุณจะเรียนรู้เร็ว แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเร็วมากกว่าคนอื่นนะคะ แล้วก็ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่แล้วครูบาอาจารย์หรือผู้หลักผู้ใหญ่จะเอ็นดูคุณด้วย มาดูต่อ โอ้โห เสน่ห์สองเท่านะคะ เสน่ห์ล้นหลามมากมายซะเหลือเกิน เกษียณสุข การได้ท่องเที่ยว เจ้าพ่อเลยนะคะ เจ้าพ่อ <coughs> ทยาน แล้วก็ติดแกลม โอเคนะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณมักจะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ภายนอกหรือภาพลักษณ์ต้องดูดีนะคะ ภายนอกภาพลักษณ์จะต้องดูดี ดูหรูหรา ดูไฮโซ ดูมีอำนาจ มีอิทธิพล น่าเกรงขามอะไรก็ใดๆก็แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่สิงห์บางคนไม่เหมือนกัน สิงห์บางคนก็คือชอบในเรื่องของอำนาจ สิงห์บางคนชอบในเรื่องของความหรูหรา มีเสน่ห์แพรวๆ หรือใดๆก็ตามความสวยงามต่างๆนะมันไม่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่แล้ว ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ย สิ่งที่จิตวิญญาณบอกมาคือคุณน่ะเป็นคนที่ดูภาพลักษณ์ภายนอกดูดีนะคะ ต่อให้คุณจะชอบหรือไม่ชอบจริงๆแต่ภายนอกของคุณเอาเป็นว่าคุณจะดูดี แล้วแต่บุคลิกของคนเลย เป็นลักษณะนั้น ถ้าคุณดูมีอำนาจคุณก็จะดูมีเสน่ห์ ดูดีในด้านการมีอำนาจ ในด้านการเป็นผู้มีอิทธิพลแบบเนี้ย จะดูน่าเกรงขามมากๆเลยนะ ถ้าใคร ถ้าใครด้านเนี้ย แต่ถ้าถ้าในมุมของความสวยหรือความหล่อ คุณจะหล่อแล้วสวยแบบแพง สิงห์จะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกจะเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วมีเสน่ห์ดึงดูดมากๆนะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆ ไปอยู่ที่ไหนจะมีแต่คนจับจ้อง มีแต่คนสนใจ มีแต่คนแอบมอง มีแต่คนชอบ มันจะเป็นในลักษณะนั้นน่ะ เขาอาจจะแสดงตัวหรือไม่แสดงตัวก็ได้นะ แต่ แต่คุณจะเป็นที่สนใจของสายตาคนอื่น แบบนี้เลยนะคะ <coughs> สิงห์ส่วนใหญ่ชอบในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว ส่วนใหญ่จะเป็นต่างประเทศนะคะ อืม ถ้ามีเงินหน่อยนะ ก็จะเป็นเที่ยวต่างประเทศเลย สิงห์จะเป็นแบบนั้น เพราะว่าชอบอะไรที่หรูหรา แล้วก็ เอ่อ มีความสุขที่ได้ท่องเที่ยว แล้วก็ในเรื่องของความอิสระด้วยนะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เพราะฉะนั้นชาวสิงห์นะ ช่วงนี้ถ้าใครเป็นแบบเกษียณแล้วอย่างนี้นะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ท่องเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็มีความสุข แล้วก็มีความเป็นอิสระมากเลยทีเดียว เป็นลักษณะนั้น นะ ช่วงนี้นะ เอ่อ อย่าไปมีเรื่องกับใครนะคะ เพราะว่าถ้ามีเรื่องมีราวหรือมีปากมีเสียงแม้กระทั่งกับบุคคลในครอบครัวแม้กระทั่งผู้ชายหรือว่าคนเป็นพ่อเราเป็นหัวหน้าเราก็ตามที่เป็นผู้ชาย โดยส่วนใหญ่เป็นผู้ชายนะ มันจะบานปลายเนาะ อืม มันจะบานปลาย มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บอารมณ์ได้เป็นสิ่งที่ดี อันนี้คือจิตวิญญาณเขาก็อยาก อยากบอกอยากเตือนนะเนาะ มาดูกันต่อนะคะ จิตวิญญาณของชาวสิงห์อยากบอกอะไรอีกนะคะ ไต่เต้า นารีอุปถัมภ์ โอ้โห ถ้าเป็นผู้ชายนี่จะมีเสน่ห์มากในช่วงนี้รูปงามมากๆนะคะ โอ้ อันนี้บัณฑิต แล้วก็ถูกครอบงำอันนี้ภูมิปัญญา โอเค <coughs> สิ่งที่ไพ่เตือนคือให้ใช้สติมากๆนะ อืม ใช้ปัญญาให้มาก อย่าใช้อารมณ์ นะ ใช้สติใช้ปัญญา อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาด อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอก นะ เพราะฉะนั้นจะได้ไม่เกิดเรื่องเกิดราวหรือเกิดอะไรที่มันผิดพลาด ระวังเรื่องของการถูกครอบงำด้วยนะคะ บางทีคุณสิงห์เนี่ยมักจะลุ่มหลงเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องภายนอก สิงห์มักจะลุ่มหลงเกี่ยวกับในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก การเงินการทอง การใช้ชีวิตหรือใดๆแบบเนี้ย มักจะลุ่มหลงกับความสำเร็จ มั่งลุ่มหลงกับอะไรที่มันเป็นภายนอกอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากเตือนคือสติเนาะ หรือว่าการ การใช้ในเรื่องของสติปัญญาในการดำเนินชีวิตมันเป็นแบบนั้นนะ อืม เพราะว่าการที่บางทีเราลุ่มหลงในสิ่งที่เป็นภายนอกมากๆนะมันไม่ดี อืม มันไม่ดีหรอก มันทำให้จิตใจค่อนข้างฟุ้งซ่าน ไม่มีสมาธิ เมื่อมันไม่เกิดสมาธิปุ๊บเนี่ย เราจะไม่สามารถโฟกัสในเรื่องของงานให้ประสบความสำเร็จได้เลยนะ มันจะฟุ้งซ่าน มันจะคิดไม่ออก มันจะแก้ปัญหาไม่ได้ มันจะสับสน มันเป็นภาวะนั้นน่ะ เออ เป็นภาวะนั้น ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์นะคะ ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์นะ เสน่ห์จะช่วยให้คนเราประสบความสำเร็จเร็วขึ้น นะ ไม่ใช่ใช้เสน่ห์ไปในเรื่องของชู้สาวเรื่องความรักอะไรอย่างเดียว เสน่ห์ใช้กับในเรื่องของการงานจะช่วยให้การงานประสบความสำเร็จเร็วขึ้นนะ คนที่มีเสน่ห์ลูกค้าก็อยากคุยกับเรา คู่ค้าก็อยากติดต่อกับเรา อยากทำธุรกิจกับเราแบบเนี้ย เพราะถูกตาต้องใจ เนี่ยเป็นลักษณะนั้นนะคะ แล้วก็ชาวสิงห์ช่วงนี้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ แม้บางเหตุการณ์สิงห์อาจจะเจอสภาวะที่ยากสักหน่อย อาจจะต้องปีนป่าย อาจจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรต้องเหนื่อยหนัก ต้อง ต้องไขว่คว้า ต้องพยายามสักหน่อยแบบนี้นะคะ แต่ถามว่าคุณจะทำได้ไหม คุณจะทำได้ นะคะ มันมีเกณฑ์ของความประสบความสำเร็จอยู่ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อยากทำอะไรให้รีบทำ แล้วใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ แล้วอย่าไปหมกมุ่นกับอะไรที่มันไม่ก่อเกิดประโยชน์ ไม่เกิดงาน ไม่เกิด ผลลัพธ์ผลเงินทองอ่ะ อืม อย่าไปหมกมุ่นอะไรกับสิ่งแบบนั้นนะคะ สิ่งจะเป็นลักษณะที่เวลาหมกมุ่นอะไรก็จะหมกมุ่นตลอดทั้งวี่ทั้งวันหรือหมกมุ่นอยู่กับมันเยอะมากนะ เป็นแบบนั้นไม่ว่าจะหมกมุ่นเรื่องอะไรนะ อืม แล้วแต่คนเลยได้หมดนะ ไพ่ถึงเตือนว่าเออมีสติหน่อยนะ ใช้สติใช้ปัญญาตรงนี้ อ่ะ มาดูกันต่ออีกหนึ่งสำรับนะคะ มาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไรมาดูกัน ข้อความจากจิตวิญญาณส่วนลึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อยากสื่ออยากบอกอะไรมาดูกัน ว้าว ท้าวทัตรสขึ้นมาเลยนะคะ สุดยอดมากๆ พระรามแผงสอนสัจธรรมก็ขึ้นมาด้วย อืม พระรามกับนางสีดาแล้วก็พระโคนทีนะคะ ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้นะคะ แม่หมอบอกเลยว่าใครที่ประพฤติปฏิบัติธรรมจะเข้าถึงธรรมได้ง่ายมากๆ คุณจะเข้าใจชีวิตน่ะนะคะ จะเข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตได้ง่ายมากนะคะ การเกิดการแก่การเจ็บการตายแบบนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้ ทุกอย่างมันเป็นทุกข์ ทุกอย่างมันไม่มีตัวตน มันเป็นลักษณะนั้นคุณจะเข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงที่ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะคะ มีไพ่ใบสัจธรรมขึ้นมาเนี่ยแบบนี้นะคะ แล้วจะทำให้ญาณปัญญาของคุณเติบโตขึ้นได้อย่างรวดเร็ว อืม มันเป็นลักษณะนั้นเลยนะคะ มี หรือบางคนถึงขั้นมีดวงตาเห็นธรรมเลยก็ได้นะคะ ประสบความสำเร็จตามจุดมุ่งหมายเนี่ย บางคนประพฤติปฏิบัติมานะคะ เพื่ออยากหลุดพ้นน่ะ เออ บางคนประพฤติปฏิบัติมาเพื่อการหลุดพ้น ก็มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ที่คุณจะหลุดพ้นได้แบบนี้ แต่ถามว่าคุณอาจจะต้องเพียรพยายามเหนื่อยหนักไหม เพียรพยายามและเหนื่อยหนัก อันนี้กรณีคนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วอยากหลุดพ้น อยากมีดวงตาเห็นธรรมเนาะ ต้องเป็นในลักษณะนั้นนะคะ แต่คุณจะมีเซนส์สัมผัสญาณอย่างรู้อะไรที่มันแม่นยำมากๆ หรือบางครั้งความสามารถของคุณอาจจะเหนือกว่าคนอื่นก็ได้ในช่วงในช่วงนี้ที่จิตวิญญาณของคุณอยากจะบอก เพราะฉะนั้นแม่หมอถึงได้บอกว่าชาวสิงห์ณช่วงนี้เวลานี้อยากทำอะไรรีบทำนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆในอนาคต จะเป็นลักษณะนั้นเลย บางคนประสบความสำเร็จทำปุ๊บประสบความสำเร็จนะตั้งแต่ตอนนี้โด่งดังตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะคะ แต่แม่หมอบอกเลยว่าสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยนะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย อืมนะ สุดท้ายแล้วคุณจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย จะเห็น จะเห็นทุกขสัจจะเห็นธรรมตามความเป็นจริง เออ จะเป็นในลักษณะนั้น นะ เนี่ยสิ่งที่ทำมาสิ่งที่อดทนมาทั้งโลกก็เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งโลกก็เช่นเดียวกัน คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายนะ แล้วก็เวลาสำหรับบางคนบางท่านนะคุณมีในเรื่องของเป้าหมาย แล้วก็วิ่งชนเป้าหมายไปเลยนะคะ พุ่งชนวิ่งชนไปเลยแบบนี้เป็นต้น อย่า อย่าย่อท้อนะ แล้วก็อย่า อย่าโลเลอ่ะ เออ มันมีไพ่ของความโลเลขึ้นมาด้วยสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ สิ่งที่ไพ่อยากบอกคือคุณต้องเด็ดขาด คุณต้องเชื่อมั่น แล้วคุณต้องเหมือนกับว่า เอ่อ วางเป้าหมายไว้ แล้วคุณต้องพุ่งทะยานไปถึงเป้าหมาย คุณต้องเป็นแบบนั้นน่ะ เล็งที่เป้าหมายแล้วพุ่งไปที่เป้าหมายนะ เพราะสิ่งที่เห็นบางครั้งคุณค่อนข้างโลเล อืม เดี๋ยวทางนั้นที เดี๋ยวทางนี้ที เอ๊ะ ทำดีไม่ดีหรืออะไรเงี้ย มันจะมีความโลเลอยู่ในจิตในใจอะนะคะ เป็นลักษณะนั้น แล้วก็ต้องใช้ความอดทนที่มากเลยทีเดียวนะคะ สิ่งต้องใช้ความอดทนที่มากนะ เวลาจะประสบความสำเร็จอะไรอย่างหนึ่งอะนะคะ ต้องอดทนต้องฝ่าฟันแล้วต้องต่อสู้เหนื่อยหน่อยนะ แต่จะทำได้ประสบความสำเร็จ มาดูกันต่อนะคะ ข้อความจากจิตวิญญาณของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะบอกอะไรอีกมาดูกัน พระแม่ธรณีอดทนหนักแน่นเห็นไหมเทพพระพฤหัสมาอีกแล้วนะคะ รจนาสังทองพระนางสุรสวดีแล้วก็กามเทพ เออแม่หมอจะบอกว่าในเรื่องของความรักเนี่ยนะอย่า แม่หมอจะบอกว่าจะว่าไปอะไรกับมันมากมันก็ ไม่เชิงทำตามเป้าหมายของเราให้ประสบความสำเร็จก่อนเนาะเดี๋ยวในเรื่องของความรักมันมาเองแหละนะ อืม ไพ่พระพฤหัสมาอีกแล้วนะคะเป็นเทพแห่งนักบวชนะเทพแห่งค้นหาสัจธรรม นะคะชาวสิงห์เนี่ยก็มีเกณฑ์บางคนอยากบวชจะได้บวชนะจะได้เดินตามเส้นทางในสิ่งที่คุณอยากทำอยากเลือกเดินแบบนี้เลยเนี่ยเป็นลักษณะนั้นออกบวชปฏิบัติธรรมแล้วก็เพื่อการหลุดพ้น <coughs> เพื่อเข้าถึงโลกุตตรธรรมเพื่อหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย คุณจะได้แล้วจะรู้เห็นสัจธรรมด้วยติดกันด้วยสองใบนี้สุดยอดมากๆสำหรับชาวสิงห์ที่ เข้าในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรมนะแต่คนทางโลกแม่หมอจะบอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์บางคนมีเกณฑ์ได้เรียนต่อหรือจะไปร่ำไปเรียนอะไรจะประสบความสำเร็จจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีด้วย จะมีสติปัญญาที่แก่กล้ามากๆแล้วเวลาจะเดาเหตุการณ์อะไรจะแม่นยำมากๆในช่วงนี้นะคะ อืมแล้วก็ <coughs> คุณจะพบกับการพัฒนาทางด้านสติปัญญาน่ะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้เป็นช่วงแห่งการค้นคว้าเป็นช่วงแห่งการพัฒนาตัวเองนะหรืออีกมุมนึงนะจิตวิญญาณของคุณนะอยากจะบอกให้คุณพัฒนาตัวคุณเองนั่นแหละอย่าลังเลอย่าโลเลแล้วอย่าไปใฝ่ใจเกี่ยวกับอะไรเรื่องรักๆใคร่ๆมากนะมุ่งในเรื่องของเป้าหมายความสำเร็จที่คุณต้องการที่คุณวางไว้เอาให้สำเร็จก่อนแบบนี้เป็นต้น หนักแน่นมากๆนะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะสิ่งที่ไพ่บอกมันเป็นแบบนั้นนะคุณต้องมีความหนักแน่นนะต้องมีความเชื่อมั่นเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวมากๆเลยทีเดียวนะเออต้องเป็นแบบนั้น ในเรื่องของสติปัญญาปฏิภาณไหวพริบแม่หมอมองว่าสิงห์ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากๆคือคุณมีญาณปัญญามีตาปัญญาเนาะอันนี้แม่หมอไม่ห่วงเลยนะคะ คุณค่อนข้างเฉียบคมนะเพียงแต่ว่าจิตใจอย่าอ่อนไหวและอย่าโลเลอะไรมากมายแค่นั้นเองมาดูกันต่อห้าใบสุดท้าย นี่ไงไพ่โลเลมาเลยนะคะ เออ ไพ่โลเลมาเลย ไพ่บอกว่าทำไงก็ได้อย่างนั้นนะ เออ ถ้าคุณโลเล ถ้าคุณไม่จริงจัง คุณก็ได้ในแบบไม่จริงจัง งานก็ไม่สำเร็จในแบบที่คุณเป็น งานก็เป็นในแบบที่คุณโลเลลังเล เดี๋ยวซ้ายทีขวาที เดี๋ยวทำ เดี๋ยวไม่ทำ เดี๋ยวนู่น เดี๋ยวนี่ เนี่ยมันเป็นแบบนั้น ไพ่ขึ้นมาบอกเลยว่าทำยังไงก็ได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นคุณต้องชาวสิงห์เนี่ยมันไม่สบายอยู่แล้วล่ะนะ เวลาจะประสบความสำเร็จมันไม่ค่อยสบายอย่างคนอื่นเขา มันจะต้องยาก มันจะต้องเหนื่อย มันจะต้องฝ่าฟันและต่อสู้ตะเกียกตะกายอ่ะ เออ มัน มันเป็นเหมือนไพ่ใบเนี้ย เนี่ย เอ๊ะ ใบนี้ใบนี้ นี่ มันเป็นเหมือนไพ่ใบเนี้ย ตะเกียกตะกายเห็นไหม เออ ปีนเขาอย่างชันเลยอ่ะ เออ จะเป็นแบบนั้นนะคะ การที่คนเราเวลาจะขึ้นเป็นผู้นำมันต้องแข็งแกร่ง มันต้องผ่านประสบการณ์หรือผ่านวิกฤตอะไรมาเยอะเนาะเพราะว่ายิ่งสูงมันก็ยิ่งหนาว ยิ่งสูงก็ยิ่งต้องเจอปัญหาหรือการแก้ไขที่เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นคุณต้องเก่งและต้องแกร่งจริงๆ คุณถึงจะยืนอยู่บนยอดเขาได้อะนะคะ ถึงจะผงาดเป็นราชสีห์ได้อะ อืม มันเป็นลักษณะนี้นะคะ นะ เพราะฉะนั้นทำไพ่บอก เออ จิตวิญญาณคุณบอกขึ้นมาแล้ว ทำยังไงก็ได้อย่างนั้น ถ้าคุณอยากเป็นเหมือนพระแม่อุมานะคะ อยากเป็นเหมือนพระแม่อุมา อยากเป็นเหมือนพระแม่สุรัสวดีนะคะ คุณต้องมีความเก่งรอบด้านนะ เก่งรอบด้าน ประสบการณ์นี่ ดอกถือดอกบัว สติปัญญานะคะ นี่ก็คือศักยภาพความสามารถนะคะ แล้วก็ปัญญาญาณอย่างรู้นะ สิ่งที่คุณจะต้องมี อืม ก็เป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อ ต้องรอบด้านอ่ะ เออ ต้องรอบด้านนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ มีสุดท้ายแล้วอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีพระแม่ พระนางเบญจกัลยาณีสิ เออ พระนางเบญจกัลยาณีนะคะ แปลว่าสวย ความสวยห้าอย่างนะคะ อืม ก็คือต้องมีในเรื่องของความเป็นผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ อ่อนโยน แล้วก็อยู่ในศีลธรรมนะคะ อยู่ในศีลธรรมอันดีนะ ไม่เบียดเบียนใครแบบเนี้ย มองโลกในแง่ดี มีจิตใจที่ประเสริฐ แล้วก็รู้จักการเสียสละนะ อันนี้คือสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณอยากบอกคุณนะคะ ใจบุญสุนทาน ศรัทธาในเรื่องของศาสนาและธรรมะ คุณงามความดีเอาง่ายๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาใดเชื้อชาติใด ทุกศาสนานะ แม่หมอเชื่อว่าก็สอนให้คนเป็นคนดีหมดนั่นแหละนะคะ อืม ก็เราก็ทำตามอนุมานตามศาสนาเราได้เลย อะไรที่เป็นความดีที่ศาสนาเราสอนเราก็ทำตามความดีนั้นๆนะคะ เช่นช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนนะ เสียสละมองโลกในแง่ดีแบบเนี้ย จิตเป็นผู้มีจิตใจประเสริฐเนี่ย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะทำให้คุณมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ได้นะ อืม จะทำให้คุณมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ได้ในอนาคต แล้วก็มีความสุขกายสบายใจ แล้วก็มีความบริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเกื้อหนุนน่ะ มันจะเป็นเรียกว่าพอสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นผลบุญเข้ามาเกื้อหนุนชีวิตของคุณ นะคะ ให้ประสบความสำเร็จเราดียิ่งยิ่งขึ้นอยู่ตลอดเวลาไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยหน่ายนะคะ ต้องทำบุญมากๆแค่นั้นเอง โอเค แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์ขอให้คุณมีความสุขและโชคดีนะคะ สวัสดีปีใหม่มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ